ก็คือวิธีเฮ็ดง่ายๆเฮาจังจะบ่ได้ใส่ดินหลายนะครับเนาะปกติแล้วนี่ก็คือเฮาจะปลูกใส่ดินนี่แหละพี่น้องแต่ว่าดินนี่เพิ่นแก่นเนาะนี่ครับบ่าวน้องลองปลูกเบิ่งแล้วปลูกใส่จังซี่จะได้กินกว่านะครับเนาะบ่าวน้องลองปลูกใส่ดินแล้วเพราะดินแก่นแห้งเฮาปลูกหยังกะขึ้นยากเฮาก็ต้องใส่แบบกระถางไว้เบิ่งต้นไม้กำลังขึ้นงามพี่น้องเป็นบักพริกขาวเด้อครับเด้อบักพริกบ้านเฮานี่นะครับผมก็สิปลูกนี่ล่ะมาให้อาหารปลานี่ครับยามมื้อเช้ามื้อแลงนี่ก็ครับความสุขของเฮาอยู่นี่ล่ะเพิ่งเฮาก็สร้างแหล่งอาหารไว้ตรงนี้เนาะครับเนาะเฮาจะมีปลาและก็มีผักอย่างละเล็กละน้อยนะครับเนาะผู้ใดอยากเฮ็ดก็ลงมือทำเลยพี่น้องเฮาบ่ต้องรอครับผมเฮาปลูกอย่างละเล็กละน้อยไว้เวลาปลูกแล้วสิได้กินเลยเนาะสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวน้องในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวน้องก็จะพาพี่น้องมาปลูกต้นพริกเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาจะเฮ็ดแบบง่ายๆครับผมบ่าวน้องก็จะใส่ตัวนี้ก็จะเป็นบ่อวงนะครับเนาะเป็นบ่อปูนครับพี่น้องแต่ก่อนจะเลี้ยงหนูพอเฮาบ่ได้เลี้ยงหนูแล้วจะเอามาเฮ็ดประโยชน์ครับผมก็คือวิธีเฮ็ดง่ายๆเฮาจังจะบ่ได้ใส่ดินหลายนะครับเนาะเพราะว่าปกติแล้วโอ้ยลมแห้งพี่น้อง <laughs> ลมมันแห้งครับผมปกติแล้วนี่ก็คือเฮาจะปลูกใส่ดินนี่แหละพี่น้องแต่ว่าดินนี่เพิ่นแก่นเนาะเพราะว่าของบ่าวน้องนี่ดินแก่นแห้งลองขุดเบิ่งแล้วครับนี่ขุดบ่ลงเลยเฮาต้องเอามามามาน้ำใหม่ครับต้องเอาน้ำมาสีดใส่ตรงนี้ก็คือเฮาจึงจะปลูกได้บ่าวน้องก็เลยว่าปลูกใส่กระถางแล้วใส่บ่อซีเมนต์แล้วนี่ก็คือดีแห้งครับเพราะว่าเฮาปลูกหยังก็ขึ้นง่ายนะครับเนาะเพราะว่าบ่าวน้องก็เอาเฟืองนี่แหละพี่น้องเพราะว่าเฮารถสีเนาะเพิ่นสีขาวแล้วก็เอาคล้ายๆกับแกบนะครับเนาะตรงนี้ก็คือจะเอามาร่องไว้พื้นก่อนเฮาจังจะบ่ได้ใส่ดินหลายครับสั้นแรกนี่ของบ่าวน้องก็เอาเฟืองนี่ครับพี่น้องเอาฟางใส่เลยเนาะคือข้างล่างนี่จะมีแต่ฟางเบิดเพราะว่าเป็นฟางแบบนี้ครับเป็นแกบเขาเนาะครับเนาะเฮาก็จะเอามาใส่ให้มีประโยชน์นี่ก็จะเอามาลงเลยครับนี่เอามาใส่อยู่ประมาณนี้เพื่อเพื่อเขาจะบ่ได้ใส่ดินหลายนะครับเนาะนี่ก็คือจะเอามาห้องพื้นให้เพิ่นเลยเฮาก็จังจะไปสมไปสมอีกเทื่อนึงคือฝุ่นกับดินใส่กันครับพี่น้องตัวนี้เฮาก็เอาใส่จังซี่เลยลองเบิ่งประมาณนี้ครับเฮาจะเอาร่องพื้นก่อนเวลาเฮาจะเอาดินใส่เฮาจะบ่ได้ใส่ดินหลายยังตรงนี้บ่ทันมีดินเด้อพี่น้องตรงนี้ก็คือเอาฟางนี่แหละเอามาปกก่อนเพื่อเราจะบ่ได้ใส่ดินหลายนะครับเนาะเอาลงเบิดเลยเวลานั้นเดี๋ยวเพิ่นก็จะยุบลงเองดอกพี่น้องตรงนี้ก็คือเราจะได้เป็นปุ๋ยเฮาอีกเทื่อนึงลมแห้งพี่น้องต้องหาแนวมาทับไว้ นี่ครับ อยู่ประมาณนี้ล่ะ เราก็จะ โรยๆเลย เพื่อเราจะบ่ได้ใส่ บ่ได้ใส่ดินหลายนะครับเนาะ นี่ขึ้นเหยียบเลย เวลานั้นเดี๋ยวเพิ่นก็จะย่อยสลายเองครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องบ่มีฟางนี่ก็คือ ตัดต้นกล้วยก็ได้พี่น้องเพราะว่าเฮาต้นกล้วยนี่เอามาเฮ็ดเป็นท่อนเป็นท่อนเลย สาม สี่ ห้าท่อนเอาเรียงลงไป เวลานั้นเฮาก็จะได้เกิดประโยชน์จากยามนั้นเพื่อสิย่อยสลายพี่น้องก็คือจะเป็นฝุ่นใต้ดินเนาะ เดี๋ยวบ่าวน้องก็จะพาพี่น้องไป สมดินก่อนครับผมเฮาจะเตรียมดินแล้วก็จะเอามาใส่อีกเทื่อนึงเนาะ มาครับผมเดี๋ยวบ่าวน้องจะพาพี่น้องไปเตรียมดิน โอ้ยลมแห้งพี่น้อง โซนทางนี้ก็บ่าวน้องก็เอาแหนแดงมาปล่อยใส่ครับผมเพราะว่าแหนแดงเฮานี่ แพร่ดีเนาะ ก็เริ่มเอาแหนแดงแล้วก็จะ เดี๋ยวจังจะให้อาหารปลาให้พี่น้องเบิ่งนำอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ เฮาจะมาปลูก ต้นไม้ก่อน นี่ครับเบิ่งดอกไม้ของบ่าวน้องก็กำลังออกดอก แซว เดี๋ยวจังจะจับกบใหญ่พี่น้องมาลงนี่เนาะครับเนาะเพราะว่าเฮาจะเอามาให้เพิ่นเข้าง่ายแล้วบ่าวน้องเดี๋ยวเฮ็ดแล้วก่อนเฮาจังจะไปจับกบเนาะมาปล่อยไว้นำแหน่ นี่ครับผม นี่ก็คือเฮาจะเอาดินจากนี่ละพี่น้องนี่เบิ่ง จะได้ดินจากนี่ละ เอาไปใส่ต้นไม้เฮา เพราะว่าบ่าวน้องก็เตรียมดินไว้แล้ว นี่ครับเฮาก็จะเอาลงเลย ฝุ่นเอาฝุ่นขี้งัว ลงเลย เพราะว่าเราจะเตรียมดินไว้ไว้ปรุงเนาะพี่น้องเราจะปรุงดิน ดินกับขี้งัว นี่แหละครับผมเราจะคลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่ครับบ่าวน้องลองปลูกเบิ่งแล้ว ปลูกใส่จังสิจะได้กินกว่านะครับเนาะบ่าวน้องลองปลูกใส่ดินแล้วเพราะดินแก่นแห้ง เฮาปลูกหยังกะขึ้นยากเฮาก็ต้องใส่แบบกระถางใบเบิ่งต้นไม้ กำลังขึ้นงามพี่น้อง นี่เฮาก็จะมา คลุกเคล้าดินกับอันนี้ให้เข้ากันครับผม กับฝุ่น เนาะ เราจะเตรียมดินไว้ปรุงดินไว้ เพราะว่าบ่าวน้องจะบ่ได้ท่านได้ใส่ปุ๋ยเด้อพี่น้องเด้อเวลาให้เพิ่น ผักใหญ่จักหน่อยเฮาจังจะมาใส่ปุ๋ย พวกนี้ก็ซ้ำ ปุ๋ยชั้นดีแหละพี่น้อง ขี้งัวเนาะ เฮาก็จะมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่ครับ เราจะเตรียมดินก่อน เพื่อเราจะได้เทิงขี้งัวเทิงดินเนาะครับเนาะ ปรุงดินไปเลย สองอย่างพี่น้องก็คือดินกับขี้งัวแค่นั้นแหละครับผม เพราะว่าปุ๋ยเขาคอยใส่อีกเทื่อนึง ให้เพิ่นขึ้นจักหน่อยเขาจะเอาปุ๋ยใส่ ย่านเพิ่นเข้มเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับอยู่ประมาณนี้แหละ เขาก็จะได้ดิน ดินไปปลูกต้นไม้แล้ว เดี๋ยวจะเอาแนวไปใส่ดินก่อน นี่ครับเขาก็จะเอาดินจากตรงนี้เนาะ เขาก็จะเอาไป ลงผลเลย เตรียมดินไว้เรียบร้อยนี่ เขาจะเอาไปเทใส่ผุนละครับ กระถางเลยบัด นี่ครับเขาก็จะเตรียมดินเนาะจะเอาไปใส่ บ่อพุ่นละพี่น้อง นี่เขาก็จะใส่ดินบ่หลายครับ ปึ๊บ มาเลยเตรียมไว้เทลง นี่ครับเขาจะได้ใส่ดินบ่หลาย ตรงนี้ก็คือประมาณ สองถังสิพออยู่พี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวให้บ่าวน้อง เดี๋ยวให้บ่าวน้องเตรียมดินเบิดก่อนนะครับเนาะคอยเบิ่งอีกเทื่อนึง เพราะว่าสิใส่เวลาโดนแห้ง ประมาณสองคู่ นี่ครับพี่น้อง สิอยู่ประมาณนี้ครับเราจะได้ดิน แบบ บ่แก่นเนาะพี่น้องเนาะ ครับ นี่ก็คือเราจะปลูกของได้แล้ว อยู่ประมาณนี้ เราจังจะเอาน้ำมาหดอีกเทื่อนึง นี่ครับอยู่ประมาณนี้ล่ะเราจะใส่สองถัง เทลงเลย เพื่อหยังที่ครับคือเราจังจะบ่ได้เติมดินหลาย เราเอาตัวนี้มารองพื้นก่อน เวลานั้น เราหดน้ำบานตรงนี้ก็คือจะย่อยสลายไปเองถึกน้ำ ถึกน้ำเพิ่นหดแล้วก็ถึก ฝุ่นขี้งัวแน่ก็กลายเป็นได้ปรุงดินไปในโตนะครับเนาะ ตรงนี้ก็คือท่อนี่บ่ได้ปิดตูดเด้อพี่น้องเปิดเลยเป็นท่อโล่งเบิด ของบ่าวน้อง ตรงนั้นเป็นท่อปิดตูดเพราะว่าบ่าวน้องเอามาแต่ก่อนเนี่ยปลูกบัว แต่ว่าก็ต้องเจาะครับผมเจาะให้น้ำเพิ่นไหลออกเนาะเพื่อน้ำให้ซึม แต่ว่าสองท่อนี่ เป็นท่อเปิดเปิดตูดเบิดพี่น้องบ่ได้ปิดนะครับเนาะตรงนี้ก็คือ เฮาเอาท่อ บ่ต้องปิดพี่น้องเอามาเพชรนี่ก็คือให้เพิ่นลงไปกินข้างล่างน้ำได้ เดี๋ยวบ่าวน้องเตรียมดินก่อน นี่ครับพี่น้องเฮา เตรียมดินไว้เรียบร้อยนะ สิอยู่ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวจะเอาน้ำมาหดใส่บัด เฮาจึงจะปลูกบักพริกได้ น้ำเฮาก็อยู่ใกล้ๆสานี่แหละพี่น้อง นี่ หมดเลย เพื่อเราจะปลูกของเราได้ เวลานั้นเราก็จังเอาพวกในผักซี่พวกนี้เนาะพี่น้องเนาะเอามาลงอีกทีนึง เพราะว่านี่เราจะปลูกบักพริกให้บักพริก ขึ้นก่อน นี่ครับ วิธีปรุงดินก็บ่ยากครับพี่น้อง เราก็ใส่ตั้งแต่ขี้งัวกับขี้ดินเนาะครับเนาะ เวลานั้นให้ผักเฮางามขึ้นจักหน่อยเราจึงเอาพวก ปุ๋ย สูตรเสมอเนาะพี่น้องเนาะมาหว่านอีกทีนึงครับผม ให้เพิ่นติดก่อน เพราะว่าถ้าเฮามาหว่านเลยก็ ย้านเพิ่นสิเกิดเข้มโพดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับอยู่ประมาณนี้ละ โอ้ลมแห้งพี่น้อง สุดยอดของลมเลย จะเป็นพริก พริกขาวพี่น้อง คนนี้ไปเลย เอาไว้ที่ ที่ทีจักหน่อยครับผม นี่นิบนิบไปเลย เวลานั้นข้างล่างเพิ่นนี่เราจังเอาพวกผักหอมผักซี่เนาะพี่น้องเนาะ ผักกาดเอามาปลูกใส่ เขาจะอยู่เพิ่นจะอยู่นำกันได้ครับผม ปลูกไว้ประมาณนี้ครับผม เวลาให้เพิ่นขึ้นนี่เลย เต็มอยู่หม่องนี้เขาจังจะ เก็บกินง่ายครับผมบัดนี้ ก็ถือว่าบ่ บ่ทีบ่ห่างเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ยับมาอีกจักหน่อย เพื่อเพื่อไว้นำต้นขึ้นต้นบ่อเนาะพี่น้อง เป็นบักพริกขาวเด้อครับเด้อ บักพริกบ้านเฮานี่แหละครับผม ก็สิปลูกใส่ไว้นี่เลยเพราะว่าบ่าวน้องทดลองมึงแล้วเพิ่น ขึ้นดีเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกใส่กระถางนี่เพิ่น ติดไว้ ก็เลยเอามาปลูกเรื่องลงนี้เลยบ่ะ นี่ครับ อีกมัดหนึ่ง สิเดี๋ยวเอามาแจมใส่นำกันเบิด หม้องหนึ่ง
ปลูกมีเลยบ่บ่ได้ย้าย
ตรงนี้บ่าวน้องก็ปลูกไว้นี่เลยครับผมก็คือเราจะบ่ได้ย้ายเนาะครับเนาะจนว่าได้กิน หน่วยเพิ่นครับผมผลผลิตเพิ่นพุ่นละ เราบ่ต้องย้ายเลย ก็คือเราให้เพิ่นใหญ่อยู่กับกระถางนี่เลย นี่ครับเบิ่ง เอาทีๆไปเลยพี่น้อง เวลาเพิ่นขึ้นมาให้เพิ่น อยู่นำกันเบิดเลย เวลานั้นฝุ่นตัวนี้เพิ่นก็จะยุบลงเรื่อยๆนะครับผม นี่ ปลูกไว้เลย จะเป็นแผ่นอันนี้เนี่ยจักหน่อย แผ่นใหญ่ โปะโปะไว้ ยามถ้าดินยุบลงเราก็จังเพิ่มดินเข้ามาอีกก็ได้ครับพี่น้อง เพราะว่าเหลือเดี๋ยวจะไปปลูกใส่ตัวนี้ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นกระถาง เอาล้อรถมาเฮ็ดครับผม
เขาบ่ เอาไม้จิ้มก่อน
ก็จะเฮ็ดให้มี ของกินตามสวนเฮาเลยพี่น้อง โอ้ ลมนี่นะครับแห้ง ตรงนี้บ่าวน้องกับพรวนดินไป โดนเติบแล้วครับผมเพิ่นก็แกนจักหน่อย นี่ บ่เบิดพี่น้องเดี๋ยวเอาไปแจม ไปพุ่นอีกว่าแต่สิเบิดบ่เบิดเลย ใส่ทีๆไปเลย เพื่อตัวใดเกิดบ่เกิดนำครับผม นี่ หด ปลูกแล้วทีนึงเราก็ต้องมาหดน้ำอีกครับผม นี่แหละเราก็หดไปเลยก็ได้ให้เพิ่น เปียกๆซุ่มๆจักหน่อย เดี๋ยวจังทำมาเบิ่งอีกเทื่อนึงตอนเพิ่น งาม งานเรียบร้อยพี่น้อง ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวจะพาไปหดน้ำตรงพุ่นน้ำ เดี๋ยวเราปลูกงามแล้วนะครับเนาะ นี่ครับถ้าเวลาเพิ่นใหญ่แล้วก็ สิอยู่ประมาณนี้ครับผมเราก็จะ ได้กินเนาะ เพราะว่าดินนี่ก็คือ เพิ่นแข็งแห้งครับพี่น้อง บ่าวน้องก็ต้องเอามาเฮ็ดปลูกใส่ กระถางไว้แต่กินตรงนี้โอ้ได้กินหลายเที่ยได้พี่น้องนี่ ผักกาดผักกาดหินเนาะครับเนาะ นี่บักมะละกอก็ขึ้นงามเลยพี่น้อง ซ้ำนี่เฮาก็ได้กินแล้วครับผมเฮาปรุงดินหน่อยเนาะ ปรุงดินแล้วเฮาก็ เอาไปใส่กระถาง ตัวนี้ก็จะเป็นผักชีลาว นี่ครับบ่าวน้องเห็นเพิ่นงามเนาะครับเนาะนี่เฮามาปลูกใส่กระถางนี่งามตำบักพริกม่อนก็งาม บ่าวน้องก็เลยเอาลงมานี่เลย ตัวนี้ก็จะเป็นผักชีฝรั่ง ผักชีฝรั่งนี่ เพราะว่าผักม่วนนี่เราจะ กินคู่มือเนาะพี่น้องเนาะ เราก็จะได้กินกับป่น นี่แหละครับผมแกงปลา นี่ได้เลยผักชี โอ้มีบักหอยมานำ น่าครับบ่ยาก ซำนี้เฮาก็ สามารถ นี่ก็ขายได้เด้อพี่น้องถ้าพี่น้องผู้อยากเฮ็ดอยากขายเนาะซ้ำประมาณ สามสี่ กระถางนี่ก็สามารถสร้างรายได้ให้เฮาได้แต่ของบ่าวน้องนี่ก็คือเฮาจะเฮ็ดไว้เพื่อเฮาจะ ได้กินเป็นอาหารให้เฮาเนาะครับเนาะ ตรงนี้ก็คือเป็นผักเฮามีปลานี่อยู่นี่แหละเฮามีปลาเฮาก็จะมีผักกินกับป่นเนี่ยพี่น้อง ปลูกขึ้นมาเฮาก็สามารถมีของกินได้หลายอย่าง นี่ครับแนมขึ้นไปข้างบน บักยุ่มพี่น้องเต็ม นี่ครับของกินเฮาเนาะ ข้างนี้ก็จะเป็นบักพร้าวพี่น้องเบิ่งบักพร้าว บักพร้าวนี่กำลังงามเด้อพี่น้องเด้อ อืมบักพร้าวต้นนี้ประมาณโอ้เกือบบ้านน้องมาออกมาอยู่หน้านี่เกือบสิบปีเลยพี่น้อง ปลูกได้กินตั้งแต่สามปีสามปีแรกพี่น้องเป็นบักพร้าว บักพร้าวน้ำหอมพันธุ์เตี้ยเด้อพี่น้องแต่ว่าคู่มือนี่เป็นบักพร้าวน้ำหอมพันธุ์สูงแล้ว เพราะว่านี่บ่าวน้องก็ได้ขยายต้นเพิ่นมาเนาะครับเนาะเพราะว่าบักพร้าวเตี้ยจังไดเพิ่นก็สูงคือเก่าครับพี่น้อง นี่แหละครับผมกลายเป็นบักพร้าวพันธุ์สูงแล้ว เพราะว่าแต่ก่อนจะเป็นบักพร้าวเตี้ยน้ำหอมเนาะครับเนาะ อากาศเย็นๆสิพาพี่น้องมาเบิ่งว่าปลาเฮาจะมากินอาหารบ่พี่น้อง พูดอู้ยลมแห้งขนาดเด้อ ปลาสิฮู้อาหารบ่น้อพูดครับผม อืม มาแล้วพี่น้องมาอยู่มาอยู่ พูดครับเบิ่ง นี่ให้พี่น้อง ได้เบิ่งครับผมพูด อืม อากาศเย็นๆเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเลย ปลามากินอาหารแล้วนี่แหละครับผมเฮากะสร้าง สร้างอาหาร ก็คือเฮามีปลาเฮาก็ปลูกผักไว้อย่างละเล็กละน้อยเวลาเฮาก็จะบ่ได้ไปซื้อเพิ่นเนาะครับเนาะเฮามีปลาแล้วเฮาก็จะมีผักนี่เฮาก็จะปลูกบักพริกพวกเขือเทศ นี่ครับ คือของบ่าวน้องฟังนั่นจะเป็นบักเขือเทศนั่นได้กินแล้วเด้พี่น้องได้กินหน่วยแล้วเนาะ ฟังทางนั้นโซนทางนั้นก็จะมีต้นกล้วยแล้วมีเขือเทศนี่แหละครับผมของหวานก็คือเป็นต้นกล้วยเฮาอยากกิน ของหวานบักพร้าวแน่นี่ครับผมของหวานเฮาเนาะเฮาก็จะได้กินรอบสวนเฮา นี่เบิ่งเลยปลากดเหลืองก็โอ้ขึ้นดีกำลังงามพี่น้อง กำลังแบบสวยๆเลย เบิ่งเลยครับ ตอนซ่อนแห้งเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็ได้บรรยากาศ ปลูกผักแล้วก็เฮาก็มาให้อาหารปลานี่อุ้ยนี่ครับเฮาก็ อยู่นี่แหละพี่น้องความสุขเฮาเนาะ ก็ลมแห้งน้ำแน่ ปลูกทั้งนั้นไว้แล้วพี่น้องบัก ถั่วบักแตงไว้เป็นหน่วยแล้วครับผมเริ่มสิได้กินแล้วเนาะครับเนาะเพิ่นจะเป็นบักถั่วปีพี่น้องถั่วแหล่เนาะบ่าวน้องปลูกไว้ตรงนั้นก็คือเดี๋ยวให้เพิ่นเป็นหน่วยจักสิพาเบิ่งอีกเทื่อนึงให้เพิ่นทั้งนั้นเป็นกระถาง ใส่ไว้ให้เพิ่นงามจักหน่อยจักสิพาพี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็คือเฮานี่ล่ะมาให้อาหารปลานี่ครับ ยามมื้อเช้ามื้อแลงนี่แหละครับ ความสุขของเฮาอยู่นี่ล่ะ หาพี่น้องอยากเฮ็ดคือของบ่าวน้องนี่ก็ มาเฮ็ดได้ครับก็สร้างแหล่งอาหารไว้ตรงนี้เนาะครับเนาะเฮาจะมีปลาแล้วก็มีผักนี่แหละครับผมบ่าวน้องก็ พาพี่น้องเฮ็ดอย่างละเล็กละน้อยนะครับเนาะผู้ใดอยากเฮ็ดก็ลงมือทำเลยพี่น้องเฮาบ่ต้องรอครับผมเฮาปลูกอย่างละเล็กละน้อยไว้ก็คือต้นกล้วยต้นพร้าวเฮาก็ปลูกไว้เพราะว่าบ่แม่นว่าปลูกแล้วสิได้กินเลยเนาะก็ สองสาม ปีจังจะได้กินเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็จังจะ เวลานั้นเฮาก็จังจะได้เก็บผลผลิต เฮาก็จะได้เก็บหน่วยเก็บหยังเพิ่นขายเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็จะได้เป็นรายได้หมุนเวียนอยู่นี่นะครับผมเฮาก็เลี้ยงปลาเลี้ยงปลาเลี้ยงหยังแหน่แต่ก่อนบ่าวน้องก็ เลี้ยงแต่ปลาครับผม คุมื้อนี้ปลูกทุกอย่างเข้ามาแล้วก็ซ้ำเป็นสวนผสมเนาะเฮาก็จะมีของกินแล้วก็อยู่สวนเฮานี่นะครับผม บ่าวน้องกับพาพี่น้องเขามาเลาะส้มสวนคือเก่าครับผมมาปลูกผักลองเบิ่งเพราะว่าบ่าวน้องเป็นคนปลูกผักขึ้นยากแน่จักหน่อยพี่น้อง แต่ว่าบ่าวน้องลองอยู่ในท่อบ่อวงแล้วปลูกแล้วเป็นบ่าวน้องก็เฮ็ดใส่บ่อวงเลยเพราะว่าตรงนี้เป็นดินแก่นแห้ง ครับผม ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวน้องนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะบ่าวน้องก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆคลิปนี้ก็สวัสดีครับ